แม้จะรักษาศีลถึงร้อปีก็ไม่เท่ากับการทำสิ่งนี้นั่นคือการเจริญภาวนาเป็นการสร้างบุญที่ถือได้ว่าบุญบาร,รมีมากที่สุดและยิ่งใหญ่ที่สุดในพุทธศาสนาเพราะเป็นการทำด้วยใจที่สะอาดบริสุทธิ์พระพุทธองค์ทรงกล่าวไว้วา่าแม้จะรักษาศีล227ข้อไม่ให้ด่าพร้อยถึง100ปี ก็สู้การทำสมาธิภาวนาแค่ช่วไกกระเพือปีหรือแชัก,กระดิขงหูไม่ได้การเจริญภาวนาสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทคือ1การทำสมาธิด้วยสมถะภาวนาเป็นการกำหนดลมหายใจเพื่อให้จิตใจสงบนิ่งไม่วังแวกไปที่ไหนซึ่งการทำสมาธิก็สามารถทำได้หลายแบบและวิธีที่ง่าที่สุด และคนส่วนใหญ่นิยรรมทำนั่นก็คือการนั่งสมาธิเพื่อกำหนดดูลมหายใจทำให้จิตใจนิ่งและสงบอยู่กับลมหายใจเข้าออกวิธีที่สองการเจริญปัญญาสำหรับการเจริญปัญญาจะไม่เหมือนกับการทำสมาธิเพราะการเจริญปัญญาไม่ใช่ทำให้แค่จิตตั้งมัน่นอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเท่านั้นแต่เป็นการคิดไตร่รว เพื่อหาเหตุผลและความจริงบนโลกนี้ว่าสิ่งทั้งหลายในโลกนี้เป็นสิทธิไม่เที่ยงแท้เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปพผลของการเจริญสมาธิและปัญญาจะทำให้พบกับความสุขอย่างละเอียดพราะไม่ใช่แค่ความสุขทางกายสามารถแบ่งความสุขออกได้เป็นสามขั้นดังนี้ 1. ความสุขในปัจจุบันเมื่อฝึกทำสมาธิได้ในระดับเบื้องตน้น เมื่อใจปล่อยวางและผ่อนคลายกับเรื่องต่ตางๆจะเกิดเป็นผลบุญขึ้นในใจทําให้ใจรู้สึกเป็นสุขไม่ว่าจะยามหลับหรือ,อยามตื่นไม่ว่าอริยบทไหนๆก็มีความสุขทั้งสิ้นสุขไม่ต้องเลือกเวลาและสถานที่เพราะว่าจิตใจของเรานิ่งเป็นสุขแล้ว2ความสุขในโลกหน้าเป็นความสุขระดับขั้นต่อไปเมื่อหลาลัจากโลกนี้ไปแล้ว จะได้ไปเสเบรยสุขในภพภูมิที่เป็นสุขยิ่งขึ้นนั่นเป็นผลมาจากความใสของจิตที่ก่อนจะมีจิตที่ผ่องใสเป็นสุขแต่ในทางกรับกันถ้าจิตขุ่นมัวเป็นทุกข์ก็จะไปอยู่ในภพที่เป็นไป,นปนตามหลักแห่งกรรมสความสุขอันเป็นน,นิพพานเมื่อเราหมั่นเพียรและฝึกฝนจเจริญภาวนาจนสามารถดุพ้นจากกิเลสในชาติปัจจุบัน ก็จะทำให้ถึงพระนิพพานไม่ต้องกลับมาเวียนบ้ายายเกิดใหม่ในวัตฏะสงสารอีก